บรรยากาศดีมากเลย มาแล้วนะครับ วันนี้อยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับ ร้านพี่อ้อยนะฮะ CoffeeChaCafe นะครับ อืม สวัสดีนะครับทุกคน บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ แดดไม่มี เป็นแบบแดดอ่อนๆ ตั้งแต่เช้าๆแล้วนะครับทุกคนครับ อันนี้ก็สายละ อยู่กันหน้าร้านพี่อ้อยเลย ตอนนี้พี่อ้อยมันจะมีออเดอร์แล้วนะครับ นี่ก่อนอื่นเลยเรามาดูป้ายเมนูร้านพี่อ้อยนะครับ ว่าเมนูไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ นี่ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็หน้าร้าน จัดเต็มเช่นเคยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวโชว์นะครับ ตัวทำจริงพี่อ้อยจะอยู่ด้านล่างเคาน์เตอร์นะครับ ด้านบนก็จะมีน้ำติ่งฟงรสสตรอเบอรี่ น้ำส้มบลูฮาวาย เฟชชี่ ตรงนี้จะเป็นลิ้นจี่นะครับ น้ำส้มเฟชชี่ สตรอเบอรี่เฟชชี่ แล้วก็น้ำอะไรนะ น้ำลองบีชเหรอเขาเรียก แล้วก็น้ำเขียวเฮลูบอยนะครับ แล้วก็นี่เลยไฮไลท์จากทางร้านไม่ว่าจะเป็นสมุดเมนูให้ลูกค้าได้เยี่ยมชม แล้วก็เหมือนป้ายยาลูกค้าไปด้วยนะครับ เปิดมาก็จะเจอเมนูที่สวยๆ ภาพที่น่ากิน น่ากิน น่ากินนะครับ นี่แต่ละเมนู ให้เลือกแบบเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลย ชอบเมนูนะไหนก็จิ้มเลยนะครับ ชี้เลย เอานี่ เอานี่นะพี่อ้อย อะไรประมาณนี้นะฮะ มีอันนี้ด้วยนะ น้ำผึ้งปั่น อ๋อ ด้านนี้เหรอ อ๋อ ด้านบนก็จะเป็นฮอกไกโดบราวน์ชูการ์ตรงนี้แน่ๆเลย อืม แล้วก็นี้น่าจะรอออเดอร์ใหม่นะครับ ก็จะทยอยทำมาเรื่อยๆ เห็นพี่อ้อยว่าจะมีอีกประมาณ สามสี่ เมนูนี่แหละนะครับ พี่อ้อยนมฮอกไกโดจะมีเป็นเซตเขาจะมีบุกมุกด้วยใช่ไหมครับ อื้อหือมาแล้วนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ อยู่กับร้านพี่อ้อยนะฮะ CoffeeChaCafe นะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ จากทางร้านพี่อ้อยนะครับ อื้อหือ
เลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่อ้อยนี่เอียงมันจะล้มหลังพี่อ้อยแก้ว แก้วนะ
อ๋อหยิบหยิบง่ายค่ะหยิบง่าย
อ๋อ วันนี้บรรยากาศดีเนาะพี่อ้อย อากาศเย็นๆ แดดก็อ่อนๆดีอะ ตั้งแต่เช้าๆแล้วนะครับ มีด้านในทุกคน อยากให้ดูเหมือนกันนะครับ เป็นป้ายเดียวกันเลย อันนี้เอาไปดูแม่ค้าเองนะครับ
มันถ่ายคลิปมาอยู่เนี่ย
เผื่อลืมราคานะครับ ขอบคุณคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ผมอ่านแล้วผมก็ดีใจนะ ดีใจแทนพี่อ้อยด้วยบางที <chuckles> หลายคนก็บอกว่าดูคลิปพี่อ้อยแล้วก็เริ่มอยากชงอยากหัดคันไม้คันมือใช่ไหมทุกคน <chuckles>
ขอบคุณค่ะ
อยากจับแก้วอยากจับช้อนมาชงตามพี่อ้อย หลายคนก็ทำเป็นจนเปิดร้านแล้วก็สร้างรายได้ได้เลยนะครับ ผมก็ดีใจด้วยนะครับ จะได้มีเพื่อนแก้เหงาเนาะ
ค่ะ
ดูพี่อ้อยแก้เหงาก็ได้นะครับทุกคนครับ
เป็นคนคลายเหงาใช่ไหม?
ใช่ หลายคนก็ดูพี่อ้อยก่อนไปทำงานบ้าง ก่อนแต่งหน้าบ้างนะครับ เมื่อคืนผมเปิดดู ผมดูบอลเสร็จประมาณตีหนึ่ง ยังมีคนคอมเมนต์มาอยู่เลยนะ ประมาณเที่ยงคืนอ่ะ โอ้โห ดูคลิปพี่อ้อยเที่ยงคืน ขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับทุกคน
ไม่หลับไม่นอนกัน <chuckles>
ดูแล้วไม่หิวกันใช่ไหมเนี่ย <chuckles> เป็นผมไม่ไหวนะ ดูคลิปพี่อ้อยแล้วก็หิวน้ำ ต้องออกไปซื้อกินนะครับ
น่าจะไปเที่ยวงานมา
อืม
เที่ยวงานประจำปีมา
ไปเที่ยวงานงิ้วมา
ไปเที่ยวงานงิ้ว
<chuckles> ยอมรับเลย แล้วก็กลับมาก็มาดูบอลต่อนะเมื่อคืน บอลพรีเมียร์ลีกนะครับ หอมกลิ่นโกโก้จังเลย อันนี้เกี๊ยวโก้ใช่ไหมพี่อ้อย
โกโก้เย็นจ้ะ
โก้เย็น วันที่พี่อ้อยไม่เปิดร้านวันอาทิตย์เนี่ย ผมไปดูคลิปอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาซื้อโกโก้มากินกัน ผมก็ โอ้ย คืออยากกินโกโก้แท้เนาะ เดี๋ยววันนั้นพี่อ้อยก็ไม่ได้เปิดร้านด้วย
ชอบหิวตอนแม่ค้าปิดร้านใช่ไหม?
<chuckles> เห็นโกโก้ในคลิปเห็นเขาซื้อกินก็อยากกินกับเขาเนาะ วันนี้ละผมจะกินโกโก้ <chuckles> เพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วนะ
ลุ้นนะ ค่ะ
เพราะปกติผมจะกินนมสดปีโป้ปั่นเนาะ เจอหน้าพี่อ้อยแล้วก็สั่งแต่เมนูนี้แหละ เดี๋ยวว่าจะกินโกโก้นะครับ นี่หลายคนก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่าเป็นกระปุกอะไร ตรงนี้จะเป็นกระปุกชาเนสทีที่เป็นแบบยุคสมัยที่เขายังผลิตอยู่นะครับ พี่อ้อยนำมาทำความสะอาดแล้วก็มาบรรจุใส่ผงใหม่ คือจะมีกาแฟโบราณ มีโกโก้
ตอนนั้นเสียดาย ไม่รู้ว่า เสียดายอะค่ะ คือใช้หมดเป็นกระปุก
ครับ
ๆ แล้วก็เสียดาย ก็เลยเก็บไว้
อืม ไม่รู้จะยังไงเนาะ
ค่ะ
เผื่อได้ใช้บอกก็ได้ใช้จริงๆซะทีนี้ <chuckles>
ก็ได้ใช้จริง ๆ ตอนนั้นไม่รู้ทำไมชาเนสทีขายดีมากนะคะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่อ้อย
ตอนนี้ไม่ ไม่ค่อยไอ้นี่ เหมือนรสชาติเปลี่ยนไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เฉพาะชาเนทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
มีกลุ่มคนที่กินน้อยตอนนั้น แต่ว่า
ครับ
กินตลอด
ครับ
ลูกค้าตอนนั้นกินตลอดเลย ลูกค้าประจำ วันละแก้ว สอง แก้ว
ครับ
ทุกวันทุกวัน
พี่อ้อย พี่อ้อยไปตั้งไกลอยู่ตรงนู้นเหมือน เหมือนเหมือนเหงาเนาะนู่น <laughs> แอบสังเกตเห็นในเฟรมกล้องมา
ใช่ค่ะ
เขาจะเหงาไหมทุกคนดูสิ ไอ้กานะ
ตัวใหญ่ไปนะคะ ไม่มีที่สำหรับตัว
<chuckles> แสดงว่าเทไปแล้วใช่ไหมกา น่าจะเป็นแก้วนี้หรือเปล่าทุกคน ชาเขียว ชอบบรรยากาศวันนี้อย่างทุกคนครับ แดดอ่อนๆ อยาก อยากได้บรรยากาศอย่างนี้ทุกวันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ <chuckles>
เหนื่อยหน่อยใช่ไหมคะ
ดูแบบ ง่วงเหงาหาวนอน บรรยากาศอย่างเงี้ย
บรรยากาศแบบไม่ค่อยตื่นเท่าไร
ครับ ทักทายผู้ติดตามจากทางต่างประเทศด้วยนะครับ เห็นมีคอมเมนต์เข้ามา
ขอบคุณนะคะที่
สามสี่ ท่านเลยนะ จากอเมริกา จากอังกฤษจากสิงคโปร์
อืม
เอ่อ อะไรอีกนะ อาเซอร์ไบจัน <chuckles> แล้วก็มีอีกประเทศหนึ่ง มาเลเซียนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคน
โอ้หล่น
แล้วก็จากสปป.ลาวด้วยนะครับ โอ้ พี่อ้อยใจเย็นๆนะพี่อ้อย
พี่อ้อยจะบอกว่า พี่อ้อยก็ไปเที่ยวงาน <laughs>
<laughs> ก็เลยเวอร์ๆว่าวันนี้ นอนดึกใช่ไหมเนี่ย <chuckles>
พี่อ้อยก็ไปเที่ยวดูหมอลำนำวิหกนะคะเมื่อคืน
โอ้ อ๋อ นกพงศกรเหรอ <chuckles>
<laughs> สภาพก็เลยเป็นแบบนี้นะ
อ๋อ หก
ว่าจะเก็บอาการแล้วนะ
<chuckles> ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ อันนี้ก็จะเป็นเมนูจากทางลูกค้าสั่งไว้ จากทางแชทใช่ไหมพี่อ้อย แอบเห็นตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ในโทรศัพท์พี่อ้อยแชทเข้ามา
ลูกค้าออนไลน์
แล้วก็จะมีออเดอร์จากทางร้านที่ลูกค้าสั่งไว้แต่ลูกค้าก็จะไปซื้อนู่นซื้อนี่ก่อนแล้วก็ค่อยกลับมานะครับ กลับมารับ ได้ชงใหม่เลย
ใช่ค่ะ
อืม เสียดายแท้
เนี่ยค่ะ แผ่นนี้ดีตรงนี้แหละ เวลาหก เวลาหกมันก็ยังอยู่ในแผ่นอันนี้อยู่นะคะ มันก็ยังไม่ไหลไปข้างนอกเยอะ
อืม ครับ เออ ใช่เนาะ ก็จะอยู่ใน ในแผ่นนี้
ข้อดีของแผ่นนี้ แต่ผ้าก็ดีตรงที่ ถ้าหกใส่ผ้ามันก็ซึมซับดีนะคะ
ครับ
เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าอันนี้ถ้าเราแบบทำงานเสร็จเป็นรอบเป็นรอบ เราก็สามารถเอาไปราดล้าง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 ได้
ครับ ก็จะยกไปทั้งแผ่นเลยใช่ไหมพี่อ้อย โอ้ย หก
ดูน้ำวิหกมาช้าก็เลยหกนะคะวันนี้ คนละหก เนี่ยเห็นไหมจะใส่ฟองนมได้ยังไงในเมื่อน้ำแข็งยังไม่เต็มเลย <chuckles> พี่อ้อยขอนั่งสมาธิหนึ่งนาที
<chuckles> จัดการตัวเองยังไงเนาะเนี่ยตอนเช้าๆนี่พี่อ้อย
เดี๋ยวก็จะไป
<chuckles>
จัดกาแฟสักแก้วแล้วค่ะ แล้วเราก็ต้องไปรับความรื่นเริงทางจิตใจบ้างนะคะ
ครับ
เพื่อให้เราแบบ เห็นอะไรมากขึ้น
หลายคนเห็นหรือยังพี่อ้อยได้โพสต์คลิปแล้วนะพี่อ้อยแอบ
ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวเทศกาลประจำปีนานๆที่จะมีทีนะครับ ที่พี่อ้อยจะออกเที่ยว <chuckles> ปกติจะอยู่แต่ร้านวันนี้ดูแม่ค้าดูเฉยๆใช่ไหม
<chuckles>
<laughs>
ดูแบบงง
ดูเฉยๆยังไงไม่รู้นะครับ
ๆ มันเป็นเองนะคะ คาปูชิโน่เย็นจ้า
คาปูชิโน่เย็น ต้องเรียกสติช่วยพี่อ้อยหน่อยนะครับ <chuckles> ตอนนี้
จะหลับแล้ว
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะพี่อ้อย ตอนเย็นวันนี้มีงานลอยกระทงนะครับ
ใช่ค่ะ มีหลายงานทับซ้อนมากเลยนะคะตอนนี้
ประกวดนางนพมาศ แล้วก็มีศิลปินคาราบาวมาด้วยนะครับ เย็นนี้จากทางอำเภอ โอ้โห
เที่ยวงานลอยกระทงแล้วก็ไปดูคาราบาวต่อ
ครับ
อยากจะไปดูตัวจริงสักครั้งอยู่นะคะ
ครับ
แต่เขาคงไม่อยู่ดึก เพราะว่า เดี๋ยววิ่งไม่ทันนะคะ
ก็โกโก้โกเย็น
โกโก้เย็นจ้ะ เมื่อเช้าก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังขายแบบว่าคล่องอยู่เลย
ครับ
สายมาทำไมเป็นอาการอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ
ทำหลายอย่างนะ
มือไม้สั่นนะ
<chuckles> ทำหลายอย่าง สายมาพี่อ้อยจะมีรอบส่งออเดอร์แล้วก็ส่งพัสดุด้วยนะครับทุกคน ทำหลายอย่างเริ่มมึนๆงงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วมาก็ ก็มาหลายอย่างวันนี้ด้วยนะคะ ขนาดพูดยังลิ้นพันค่ะ ต้องตั้งสติให้มั่นนะคะตอนนี้ คาปูชิโน่เย็นแล้วก็ชาเย็นค่ะ
ครับ ชาไทย อืม ชายังมีทุกคนสอบถามมานะครับ ชาพี่อ้อยจะเป็นสูตรจากทางร้านนะครับ ทุกคนเป็นสูตรจากพี่อ้อยเองเลย พี่อ้อยจะใช้ตัวแบบนี้นะครับ ผ่านการคัดสรรจากวัตถุดิบ <chuckles>
สูตรผสมเองนะคะ
ครับ สามารถทักสอบถามเพิ่มเติมที่แอปสีฟ้าตัว F ได้เลยนะครับ ถ้างั้นก็มีลิงก์กดเข้าไปหาพี่อ้อยได้นะครับ ด้านล่างรายละเอียดคลิปใต้คอมเมนต์ YouTube นี่แหละนะครับทุกคน
มัน
อ่ะยังมีหลายท่านยังสนใจชาพี่อ้อยด้วย ลองสอบถามพี่อ้อยดูนะครับ ทั้งเมล็ดกาแฟ
ใช่ค่ะ
ส่ง เป็นถุงๆ
เมล็ดกาแฟก็ออกเยอะนะคะช่วงนี้ ทำไมชีวิตมันหน่วงอย่างนี้
<chuckles> วันนี้พี่อ้อยเป็นหน่วงๆนะครับ <chuckles>
มันหน่วงมากอะ
เป็นเฉยๆ เนื่องจากดูหมอลำดึกนะเมื่อเช้า
หมอลำเก็บตา แต่ก็ไม่ได้อยู่ดึกมากนะคะ ก็ไปดู อะไรนะ เจ้าของคณะออกมา ถ้าไม่เห็นเจ้าของคณะนี้ก็ไม่ยอมกลับนะคะ <chuckles>
ไปดูนกพงศกร
ไปดูพิมพ์คุณนกพงศกรนะคะ <chuckles> ฝากถึงหลายๆคณะนะคะ อย่าออกดึกนะคะ <laughs> อย่าออกดึกหลายเด้อ <chuckles> หาเบิ่งอยู่เด้อ
นี่ไง เมนูที่ผมชอบกิน นมสดปีโป้ปั่น
สดปีโป้ปั่นจ้า
แต่ของผมจะมีนั้นด้วยนะครับทุกคน
บุกมุก
บุกมุกนะครับ แบบจัดเต็มมาก
ใช่ค่ะ เต็มให้อร่อยไปเลย
ลองสั่งแบบผมกินดูนะครับ ฟินมาก
อืม
แบบนี้ก็อร่อยนะครับทุกคน โอ้โห ดูเนื้อไอ้นี่ เนื้อปีโป้นะครับ
เสร็จแล้ว
ยังเป็นชิ้นๆให้ได้เคี้ยวนะครับ อืม เห็นแล้วก็กลืนน้ำลาย
เรียบร้อยค่ะ
หิว <chuckles>
เดี๋ยวจะส่งลูกค้ากันนะคะ
รอบนี้พี่อ้อยใช้กระเป๋าสีเขียวนะครับ
เขียวเหนียวซับ
ใส่ได้กี่อันเนี่ยพี่อ้อย
แต่
ได้แปดแก้ว อันนั้นไม่ใช่ใช่ไหมพี่อ้อย สองแก้วนั้น
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเดี๋ยวน้องมารับ
อ๋อ
เรียบร้อย จัดส่งกันเลยนะคะ อันนี้คือแดงโซดานะคะ ขอบคุณค่ะ ลูกค้าติดใจชาเขียวกาแฟ
พอผมทักว่าวันนี้อากาศดีแดดอ่อนๆนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ <chuckles> แดดจ้า แต่ก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับ
เมฆมา
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ อากาศเย็นและหนาว มี เอฟ ซี จากอำเภอสูงเนิน เอ้ย เนินสูงนะครับ
เอ๊ะ ใกล้ๆนี่เอง
ไม่รู้ว่าที่ไหน
ใกล้ๆใกล้ๆ
โนนสูงทักมาว่าหนาวเหมือนกัน แล้วก็มีฝนตกด้วย
ต้องไปหาดูนะคะ เนินสูง
เออ
แต่ว่าสุดท้ายเทศกาลไหนพี่อ้อยก็ไปหาของกินอยู่ดีเนาะ <chuckles>
<chuckles> โอ้โห กลิ่นหอมกาแฟ
ใช่
มีแสงอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ <chuckles> แสงแดดตกกระทบ
เครื่องรับจากบริษัทที่นำเข้าโดยตรงนะคะ ถ้าใครอยากได้ราคาพิเศษก็ทักมาได้นะคะ ของแท้แน่นอน
มีผู้ติดตามพี่อ้อยอยากได้เครื่องของพี่อ้อยเลยนะ ถ้าพี่อ้อยเลิกใช้เครื่องนี้เขาจะรับซื้อต่อเลย
โอ้
<laughs>
เชื่อไหมคะว่า เก้าปีสิบปีก็ยังใช้ดีเหมือนเดิม
อืม เชื่ออยู่
ใช่
ดูจาก ผมดูจากคอมเมนต์เข้ามาก็มีแต่คนทักอยากได้เครื่องแบบพี่อ้อยดูคงทนดี
เพราะว่า เพราะว่าที่บอกว่าบางทีเขาปล่อยมือสองอ่ะ ก็คือเก้าปีสิบปีนะคะแต่ว่าเหตุผลที่เขาปล่อยไม่ใช่เครื่องพังนะ
ครับ ครับ
เขาต้องการเอาเครื่องรุ่นใหม่
ครับ
สองหัวบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า
เปลี่ยนไปเป็นสองหัวบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ นวัตกรรมใหม่ๆจากแบรนด์นี้
ใช่
จากยี่ห้อนี้
ใช่ค่ะ
ครับ เป็นเครื่องจากประเทศอิตาลีนะครับ
เขาแค่อยากได้เครื่องใหม่
อืม
ใหม่รุ่นใหม่ขึ้นมา หรือไม่ก็สองเป็นสองหัวไปอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ พี่อ้อยถ้าแบบอยากกินโกโก้ผสมกาแฟนี่ได้ไหมพี่อ้อย ได้เนาะ
ทำได้หมดค่ะ ขอแค่มีวัตถุดิบ
ให้ผม ผมซื้อสักแก้วนะครับ
เอากาแฟสดเลยไหมคะ
ไม่ไม่ คงไม่ไหวครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า เอาโกโก้ผสมในกาแฟดีกว่านะครับ หลายคนรอติดตามพี่อ้อย มีคอมเมนต์เข้ามาแบบอยากให้ทางช่อง It's GOLF ลงคลิปทุกวันนะครับ
ช่วงนี้เทศกาลงานค่ะ ตากล้องไม่ค่อยจะมีกระจิตกระใจทำงานสักเท่าไหร่นะคะ
<chuckles> <chuckles>
เหลือแต่เราสิหอบเสื้อผ้าไปนำหมอลำค่ะ
<chuckles> ดีนะไม่ซอดแจ้งเหมือนสมัยก่อน
<laughs> ให้อภัยเขาเถอะนะคะ เขาก็ไม่ได้เป็นตลอดหรอกนะคะ เขาก็เป็นแค่บางช่วงที่แบบว่ามีงานรื่นเริงอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าติดใจอะติดใจชาเขียวผสม
ผสมอะไร
ผสมกาแฟจ้ะ
อ๋อมันจะเป็นรสชาติออกยังไงเนาะเนี่ย
ชาเขียว อร่อยนัวๆ
พี่อ้อยเคยชิมไหม
เหมือนชาไทยผสมกาแฟเลยค่ะ
อ๋อ
คล้ายๆกันเลย
ครับ นี่แหละผมงงเมนูแบบนี้แหละพี่อ้อยทำแบบให้กลมกล่อมได้ยังไงเนาะ
แล้วลูกค้า
เพราะว่า เพราะว่าชานี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความฝาดความเฝื่อน แล้วก็ต้องมาผสมกับเนสกาแฟนะครับ แล้วเนสกาแฟก็จะออกความขม
แล้วลูกค้าชอบนะคะ
อืมก็เก่งอยู่นะบางทีผมว่า
ชาไทยโกโก้อย่างนี้นะคะ
ทำได้ด้วย
ทุกคน ลูกค้ามักนำเสยอยากหัวไหล
<chuckles> อันนี้พี่อ้อยเพิ่งใส่เข้าไปในเมนูใหม่ของ GrabFood เหรอ
ลูกค้าสั่งจะเป็นสิบรอบแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
งงเหมือนกันนะคะ
โอ้
<chuckles>
ไม่ธรรมดานะเนี่ยเมนูนี้ถ้างั้น
ใช่ ลูกค้าสั่ง
ทุกคนสังเกตตอนนี้พี่อ้อยเอาถุงอันนี้มากั้นไว้นะ
หิมะดำค่ะช่วงนี้
ช่วงนี้มีเผาอ้อย
เนื่องจากเป็นคนที่ชอบทานเองนะคะ
ครับ
ชอบทานเองด้วย เป็นคนที่ชอบกินกาแฟ มีอะไรก็ได้ที่มีกลิ่นกาแฟเข้าไปด้วย
อืม เดี๋ยวนะพี่อ้อย อยากให้ทุกคนสังเกตดูนะครับว่าสีชาเขียวนี่ดูแปลกไปเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ ก็แปลกตาอยู่นะครับสีจะเป็นเขียวตุ่นๆนะ
มันจะเป็น ใช่ เพราะว่าผสมกาแฟ
ครับ โอ
ไม่ ไม่ใช่เขียวตุ่น
้
เขียวขี้ม้า
<chuckles> ผมเรียกซะ เรียกซะไม่น่ากินเลยเขียว เขียวตุ่นๆมา
คาปูนะคะ
อ๋อ คาปูชิโน่
นี่จะเป็นเขียวประมาณนี้
อืมดูนะครับ สีเขียวประมาณนี้เลย
อืม ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่อุดหนุนนะคะ
โอ้ย ออนซอนโฟมนมเลยเนาะ ดูหน่อย ทุกคน โฟมนมไม่เอาเรื่องเลยนะครับ ฟูๆ
เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
มีแอบสับสนตัวเองบ้างไหมเนี่ยพี่อ้อย <chuckles> กาผักชานี่หลายแบบเกิน
มีค่ะ
อืม
เกานี้คือหมา หมาบ้านตรงข้ามนะคะ
<chuckles>
เขาคือหมาบ้านตรงข้าม
ไม่ใช่ด่าใครใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เสียงลูกค้าพี่อ้อยนั่นนะครับ
ชึบ ว้าว น่ากิน
อืม กำลังไปไร่ไปนานะครับ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ พาลูกหลานไปเล่นทุ่งนา โอ้ ดูรถส่งไปรษณีย์ที่นี่นะครับ เท่ไหมทุกคน
แต่ก่อนเป็นมอไซค์มาก็เป็นซาเล้ง ตอนนี้ก็พัฒนาเป็นรถแบบนี้แล้วนะคะ
ครับ
กันแดดกันฝนกันลม ได้แล้วจ้า ขอบคุณ
วันนี้พี่อ้อยทุกคนว่าพี่อ้อยดูชงแบบเป็นเอื่อยๆไหมทุกคนดูเหมือนสล็อตไหม
ต้องค่อยๆ
<laughs> แซวพี่อ้อยนะครับ ดูชงแบบสล็อตมากเลย ค่อยๆทำนะครับวันนี้
ไม่งั้นเดี๋ยว
เนื่องจากนอนไม่พอใช่ไหมเนี่ย
โอ้
<laughs> จริงหรือเปล่า
<laughs> อ๋อ ดูดีเนาะ
เหมือน เหมือนช่วงพี่อ้อยฝึกชงใหม่ไหมทุกคนว่า <laughs> ค่อยๆทำไปทำไปเรื่อยๆนะครับ ดูในโหมดของ slow motion <laughs> โอ้ มีใส่นี่ด้วย มีใส่บกมุกด้วยแหมทุกคนแก้วนี้ อืม
อย่างที่ตากล้องชอบเลยนะ
ใช่ กินคล้ายๆผมเลย
ใช่
จัดเต็ม กินของอะไรแบบนี้มันก็ ฮีลใจดีเหมือนกันนะครับ
เออ ฮิวแปลว่า
ฮีลแปลว่า วิดวิว <laughs> ไม่รู้เห็นวัยรุ่นเขาพูดฮีลใจ รู้สึกดีหรือเปล่าฮีลใจ เวลาทำงานเหนื่อยๆเครียดๆกับงานนะครับ ได้ของกินที่อร่อยๆค่อยๆทานค่อยๆหมดไป ผมว่า ฟินมากแล้วก็ให้เราทำงานดูมีชีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ
มีแรงสู้งานต่อ
ใช่
ส้มตำกับน้ำปั่นหวานๆนะคะ โอ้ เข้ากันมากกับลูกชิ้น
เข้ากัน
ทอดลูกชิ้นปิ้งสักหน่อย
ครับ
อืม
โอ้ยเมนูนี้แหม โอ้โฮ ผมแพ้มากนะครับนี่ถ้าเป็น อิหยังที่แบบใส่หลายๆอัดเครื่องแน่นๆอย่างงี้นะครับ <chuckles>
ได้แล้วจ้า เออขอบคุณค่ะ
หือ อันนี้ถึง ได้แล้วเหรอพี่อ้อย
อะไรคะ
ถึงคิวผมแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อื ม มาแล้วโกโก้ ผสมกาแฟนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็เจอเมนูผสมเยอะเนาะ <chuckles> มาเจอเมนูผสมของแก้วผมแล้ว อื
ตากล้องใส่ Coffee Mate ไหมคะ
มันช่วยอะไรพี่อ้อย
มันๆค่ะ หรือว่าใส่นมแทน
เอาใส่นมแทนดีกว่าครับ
ใส่นมไหม ได้หมด ร้านนี้ทำตามสั่งนะคะ
ครับ ถ้าใส่นมอันนี้จะออกหวานเหรอพี่อ้อย
เออถ้าใส่ Coffee Mate มันก็จะ
มันจะมัน
ก็จะมัน
ครับ ถ้าใส่นม
แต่ถ้าอยากได้ความมันจากนมก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ก็แจ้งได้
อันนี้คือผมแหวกนะ เพราะว่าปกติเห็นลูกค้าพี่อ้อยสั่งว่าเอามันๆเพื่อจะใส่
ใช่
Coffee Mate ให้เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมแหวกไปใส่นมสด นมดูนะครับ
บางคนก็ไม่ไม่ไม่ชอบใส่ Coffee Mate
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชงชงผสมกาแฟด้วยอ่ะ ก็จะใส่ Coffee Mate เข้าไปนะคะ
ครับผม
เพื่อไม่ให้แบบว่ามันเฝื่อนมัน
อืม
อะไรไป
รายละเอียดเขาก็เยอะเนาะ
มันเป็นของคู่กันเนาะ
ครับ งั้นเขาจะว่า three in one บอก <chuckles> ถือกาแฟ
ใช่ค่ะ
ต้องมีอะไรบ้างนะพี่อ้อย เอออันนี้ถามมาความรู้จริง three in one หนึ่งมีกาแฟสดงี้ป่ะ
ที่ ใช่ค่ะ มีกาแฟ มีน้ำตาล แล้วก็มี Coffee Mate ที่เขาใส่เข้าไป
อืม ครับ
อันนี้คือโกโก้ผสมกาแฟนะคะ
โอ้
สีก็จะนวลๆขึ้นมานิดนึง
อืม สวยงามอร่ามแท้
แลตะลึง
แลตะลึง <chuckles>
<laughs> เสริมให้นะคะ
นี่ดูครับ โกโก้ผสมกาแฟ เมนูทางเลือกสำหรับคนที่อ่อนกาแฟสำหรับผมนะครับ
ใช่ค่ะ
<chuckles>
สำหรับคนคออ่อนเหมือนตากล้องนะคะ ล้อเล่นนะคะ โอ๊ย
ยังไงพี่อ้อย งงตัวเองบอก
ไม่คนแรงไปหน่อยมันกระเด็นโดนหน้านะคะเมื่อกี้
โอ
เสร็จแล้ว
้ ทุกคนได้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมลาไปกับแก้วนี้นะครับ ทุกคนครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมร้านพี่อ้อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ